สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ลุงหนวด พาเลาะ ตามสวนเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ลุงหนวดจะพาเข้าไปชมในเรือนเพาะชำ ครับเรือนเพาะชำตอนนี้พามามาชมดอกกล้วยไม้กันกล้วยไม้ที่ลุงสะสมไว้ปลูกไว้ในสวน เนาะมาชมด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้กำลังอลังการแล้วครับตามมาเลยครับผม หลากหลายสีครับ ตอนนี้ออกดอกพร้อมกันแล้ว นะครับต้นนี้นะต้นสูงๆที่ลุงเคยเอา ลงให้ชมกันนานเป็นเดือนนะตอนนี้ ยังมีดอกให้ชมอยู่ก็กำลังร่วงโรยไปแล้วก็มีแต่ ยังดอกยังมีต้นต้นนี้นะนี่นะ ประมาณสามเดือนครับเนี่ยสามเดือนแล้วยังมีดอกให้ชมอยู่เลยเนี่ย ก็เลยออกพร้อมกันกับ ต้นอื่นสีอื่น สีเหลืองอ่อนๆครับอันนี้แล้วอ่อนๆ ออกพร้อมกันแล้วแล้วก็มาเป็นสีชมพู อมขาวหน่อยๆนะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับสีเหลือง อมเฉียวอมส้มเนาะสวยงามอลาน ต้นนี้สวยงามมากเลยครับเพราะว่าลุงเอามาจากบ้าน บ้านป้า ป้าเขาชอบปลูกดอกไม้ครับแล้วก็แกก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะโรคมะเร็ง นะโรคมะเร็ง แล้วลุงก็ไปสวนเขาเขาบอกว่าให้เอามาปลูก ลุงก็เลยเอา ดอกไม้แกมาเท่าที่จะเอามาได้ก็เลยถือโอกาสเอา กล้วยไม้นี้มามาปลูกด้วย เป็นปีนี้ปีแรกครับที่เขาออกดอกให้ชม ก็ถือโอกาสว่าเป็นดอกกล้วยไม้ของของของแกเนาะแกก็เสียเสียชีวิตไป ลุงก็ได้กล้วยไม้แกมาปลูก จากต้นข้างๆกันนี้ก็สี ส้มอมเหลือง ต้นนี้ก็เพิ่งออกดอกครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยนานแล้วลุงมาปลูก แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังไม่ออกดอก สงสัยสีเหลืองตัวนี้ ครับ กล้วยไม้จากออสเตรเลียนะครับกล้วยไม้ออสเตรเลียไม่ใช่เมืองไทยเนาะจะจะจะไม่จะไม่เหมือนกัน หรือว่าต้นไม้กระถางไหมออกตามกระถางอะไรเงี้ยต้นไม้กระถาง ใบจะแข็งกว่า แข็งกว่าแล้วลำต้นใหญ่ใหญ่กว่า แล้วก็ออกดอกได้นานมากเลย เนี่ยกระถางแต่ละกระถางนะใช้เวลาเป็นเดือนครับเป็นเดือนเลย กว่าจะผลิดอกออกมาได้นะ เป็นเดือนแล้วก็อยู่ในสภาพแบบนี้บานแบบนี้ เป็น สามเดือนเลยแหละ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากเกินไป ถ้าร้อนมากเขาก็อยู่ได้ประมาณสองเดือนกว่า เนี่ยตอนนี้หน้าร้อนกำลังเข้ามาแล้วครับ อากาศเริ่มอุ่นเริ่มร้อนแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน นะครับ นี่ก็เรือนเพาะชำของลุงนะครับ ผมให้ดูกันพอ ความสวยงามเนาะ <laughs> โอเคครับผมลุงก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ